เลื่อยตัดแต่งกิ่งสูงไร้สาย OSUKA OSPS-4v1 ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเดี๋ยวผมมาลองให้ดูว่าแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ที่ติดมากับตัวเครื่องเนี่ย เวลาเราชาร์จเต็มเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยมันจะสามารถตัดท่อนไม้ได้สักกี่ท่อนนะครับ ได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาลองให้ดูกัน โดยกิ่งไม้ที่ผมจะเอามาลองตัดให้ดูก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองวัดให้ดูว่าความกว้างความหนามันประมาณเท่าไหร่นะครับ ฝั่งนี้วัดได้ประมาณ สิบเอ็ด เซนนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้ประมาณ แปด เซนนะครับ อาจจะมีโพรงตรงกลางนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ตัดไปตามนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะตัดได้สักกี่ท่อนนะครับ หลังจากที่ตัดไปเป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับอ่ะตอนนี้คือแบตเริ่มหมดละ แบตมันยังไม่หมดซะทีเดียว แต่ว่าเวลาเราไปตัดมันไม่มีแรงในการตัดแล้ว ผมก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแบตหนึ่งก้อน ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่ามันจะตัดได้สักกี่ท่อนนะครับ อย่างที่ผมลองตัดดูนะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตเห็นได้เลยก็คือ เวลาเราทำการตัดเนี่ยเลื่อยตัวนี้มันจะไม่มีการหยุดกลางคันตอนที่เราตัดนะครับ มันจะไม่มีการหยุดชะงักนะ มันสามารถที่จะตัดผ่านได้อย่างสบายๆเลยนะครับอ่าอันนี้คือจำนวนของท่อนไม้นะครับที่ทำการตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบต ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ตรงนี้นะครับ ก็คือท่อนไม้ขนาดเท่าที่ผมวัดให้ดูตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ก็จะตัดได้อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ท่อนนะครับ แล้วก็เหลือตรงนั้นอีกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับที่มันตัดไม่ขาดนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับแบต ยี่สิบ โวลต์ สอง แอมป์ตัวนี้นะครับ และถ้าหากว่าเราไปตัดกิ่งไม้ที่มันไซส์เล็กกว่านี้แน่นอนว่ามันก็จะตัดได้ปริมาณที่มากขึ้นกว่านี้นะครับ และในทางกลับกันถ้าหากว่าเราไปตัดกิ่งไม้ที่มันไซส์ใหญ่กว่านี้มันก็จะตัดได้น้อยกว่านี้ อันนี้ผมก็มาลองให้ดูนะครับสำหรับไซส์ของไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าน่าเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาเลื่อยตัดแต่งกิ่งสูง ไปใช้งานสักตัวนะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะใช้งานได้แบบ ทู in วัน นะครับ OSUKA โอ เอส พี เอส สี่ วี หนึ่ง นะครับ ถ้าไหนสนใจผมมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอตรง description นะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อจากตรงนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับผม ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ